เพราะการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องจริต ผลของการเจริญกรรมฐานมันก็ไม่สำเร็จไม่มีผลสมบูรณ์แบบ คำว่าผลสมบูรณ์แบบก็หมายถึงว่าเราจะต้องเข้าถึงอริยมรรคอริยผล อย่างน้อยเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าการที่เราแนะนำกันก็ถือว่าเป็นการศึกษา บอกแนวทางแนวทางเฉพาะหัวข้อเท่านั้น สำหรับการที่จะปฏิบัติเข้าถึงหรือไม่เพียงใดก็ไปอาศัยที่ท่านหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาประกอบ แต่ว่าจงอย่าลืมว่าการเจริญพระกรรมฐานกองใดก็ดี ก่อนจะจับจุดกองนั้นๆให้เริ่มต้นด้วยอานาปานุสติกรรมฐานเสียก่อนกรรมฐานเสียก่อน เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับกายสังขาร คือว่าระงับทุกขเวทนา และนอกจากนั้นก็ยังระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต แต่หากว่าการเจริญสมถะก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดี ถ้าร่างกายของเราเต็มอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ของเราเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านไม่ทรงตัว ผลแห่งการเจริญกรรมฐานทั้งสองแบบคือทั้งสมถะและวิปัสสนาก็ไม่มีผล และยิ่งไปกว่านั้นถ้าขณะที่เรากำลังนั่งปฏิบัติก็ดีนอนก็ดียืนก็ดีเดินก็ดี ถ้าปรากฏว่าทุกขเวทนามันครอบงำกายจนเกินไป เราก็ไม่มีผลอีกเหมือนกัน เพราะกายกับจิตมันยังโยงกันอยู่ ถ้าเราแยกกายกับจิตออกเสียได้เมื่อไรเราก็ไม่รับรู้ของเรื่องสภาวะของร่างกาย จิตใจก็มีความสุขให้ใจที่จะมีความสุขจะแยกออกจากกายได้ก็ต้องอาศัยอานาปานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญ เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้ถ้าเราทรงเป็นฌาน ถึงฌานสี่มันเป็นการนำกรรมฐานส่วนอื่นให้เข้าถึงฌานโดยเร็ว จิตแยกออกจากกาย จิตก็ไม่ทราบเวทนาของกาย เป็นอันว่าการทรงอยู่ในอารมณ์นั้นเราก็มีความสุข เพราะว่าไม่รู้สึกว่ากายมันปวดมันเมื่อย วันนี้ก็จะว่ากันถึงภาคพื้นแห่งการเจริญพระกรรมฐานในด้านในด้านโทสะจริต เพราะว่าในวันก่อนเราได้พูดกันถึงกรรมฐานคู่ปรับ กับโทสะจริต ซึ่งมีพรหมวิหารสี่กับกสิณเป็นสำคัญ วันนี้ก็จะพูดเฉพาะ พรหมวิหารสี่เป็นอันดับต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่า ถ้าเรามีอารมณ์จิตเข้าถึงโทสะมีถือโทสะเป็นพื้นฐานเพราะโทสะมีอารมณ์มากในจิต ท่านให้ใช้พรหมวิหารสี่ เป็นเครื่องประคับประคองจิต หรือว่าเป็นการปิดกั้นอารมณ์ของโทสะไม่ให้เกิดขึ้น เมื่อโทสะเป็นไฟ โทสะคิไฟคือโทสะพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น สำหรับพรหมวิหารสี่นี่ก็มีประมาณเหมือนกับน้ำมีแต่ความเยือกเย็น เรื่องนี้พระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นกรรมฐานแก้กัน ถ้าเราจะแก้ร้อนแล้วก็เอาร้อนไปเข้าไปใส่มันก็ร้อนกันใหญ่ นี่ถ้าเราจะแก้ร้อนแล้วก็ต้องใช้เย็นเป็นเครื่องแก้ นี่อาการของพรหมวิหารสี่ ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครรอยยินดีเมื่อบุคคลอื่นดีได้ได้ดีแล้ว สี่ไม่ซ้ำเติม เมื่อบุคคลอื่นได้รับความทุกข์ หมายความว่าไม่ดีใจแล้วก็ไม่เสียใจ นี่เมื่อบุคคลอื่นได้รับความทุกข์อย่างละอย่างหนักทั้งนี้เพราะอะไรคำว่าไม่ดีใจ ให้การดีใจนี่เป็นการซ้ำเติมเขา นี่ถ้าเสียใจก็แสดงว่าเราเกาะเกินไปไม่ยอมเคารพกฎของกรรม คนทุกคนเกิดมาจะทรงอยู่ในคติดีเสมอไปไม่ได้ มันก็มีดีบ้างมีชั่วบ้างไปตามอำนาจกฎของกรรม ขณะใดที่กรรมดีให้ผลขณะนั้นเขาก็มีความสุข แต่ขณะใดกรรมชั่วให้ผลขณะนั้นเขาก็มีความทุกข์แม้แต่เราเองก็เหมือนกัน ฉะนั้นจึงบอกว่าให้มีอุเบกขาเข้าไว้จะดีใจอย่าเสียใจทำใจเฉยๆ ถ้าสิ่งนั้นไม่แก้ไขไม่ได้ นี่มาว่ากันถึงอาการของเมตตา นี่การอธิบายกรรมการอธิบายพรหมวิหารในด้านกรรมฐานก็อาจจะแตกต่างกับปริยัติอยู่บ้าง นี่เป็นด้านปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าก่อนที่เราจะทรงอารมณ์ใดๆก็ตาม ในด้านสมถะภาวนาและวิปัสสนาก็ตาม ท่านให้อารมณ์จิตของเราทรงอยู่ในเมตตาจิตเป็นปกติ คำว่าปกติ หมายความว่าทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย ถ้าใหม่ๆนี่มันก็เป็นของธรรมดา เพราะจิตของเรามันคบกับความชั่วความโหดร้ายมานาน จะมาปรับปรุงให้มันตั้งอยู่ในอารมณ์ของความดีคือมีเมตตามีความรักมันก็ยาก แต่ถึงแม้ว่าจะยากมันก็ไม่เกินวิสัยถ้าเกินวิสัยจริงๆก็ไม่มีใครทำได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระจอมไตร สอนไว้ไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป เรียกว่าพอดีพอดีกับอารมณ์ใจที่พึงปฏิบัติได้แต่หากว่าปฏิบัติตามขั้น นี่นานดับต้นองค์สมเด็จพระทรงทันทรงแนะนำบอกว่าใช้เมตตาจิต เมตตานี่ก็หมายถึงว่าความรัก แต่ความรักอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่ารักเกี่ยวเนื่องด้วยกามารมณ์ ท่านบอกให้แผ่เมตตาจิตไปในทิศทั้งปวง ทั่วจักรวาลทั้งหมด โดยมีจิตคิดอยู่เสมอว่าเราเกลียดทุกข์ ปรารถนาความสุขชั้นใด คนทั้งโลกและสัตว์ทั้งโลกมีความรู้สึกเช่นเดียวกับเรา และเราเองก็มีจิตปรารถนาอยู่เสมอว่าเราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมด จะไม่ถือเราจะไม่ถือเขา จะไม่ถือดีจะไม่ถือเด่นไม่ถือศักดิ์ศรีใดๆทั้งหมด เพราะการถือประเภทนั้นมันเป็นปัจจัยให้เกิดศัตรูกัน ถ้าคิดว่าเราดีกับเขาเขาดีกว่าเราเราเลวกับเขาเขาเลวกว่าเรา เราเสมอเขาเขาเสมอเรา อารมณ์ทั้งสามประการนี้เป็นอารมณ์แห่งความเลว คำว่าดีกว่ากันมันไม่มีสำหรับคนที่มีกิเลส แล้วคำว่าเลวกว่ากันก็ไม่มีสำหรับคนที่มีกิเลส หรือว่าคำว่าเสมอกันก็ไม่มีสำหรับคนที่มีกิเลส เพราะต่างคนต่างมีกิเลสเหมือนกันแต่ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงระหว่างกิเลสที่มีกำลังอยู่ในจิตมันไม่เท่ากัน เราดีแบบนี้เขาดีแบบโน้นเราชั่วแบบนี้เขาดีเขาชั่วแบบโน้น นี่คำว่าสม่ำเสมอพอดีมันจึงไม่มี นี่คำว่าพอดีมันไม่มีนี่แหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสั่งสอนให้ปรับปรุงใจหาความพอดีให้ได้ ความพอดีมันก็มีว่าเราไม่คิดเป็นศัตรูกับใครทั้งหมด เราจะมีความรัก ในคนและสัตว์ซึ่งเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับรักตัวเรา ความปรารถนาสิ่งใดที่เราจะพึงปรารถนาจะได้อันเป็นปัจจัยของความสุข เราก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกเขามีความต้องการอย่างนั้น สิ่งใดที่อารมณ์ใจของเราไม่ต้องการซึ่งมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ คนและสัตว์ทั้งหมดในโลกเขาก็ไม่ต้องการอย่างนั้น นี่อาการของคนที่มีเมตตาจิต ที่มีอารมณ์คิดอย่างนี้ก็จะมีอารมณ์อยู่อย่างหนึ่ง คือไม่พยายามขัดใจคนอื่นในทางที่ชั่ว หมายความว่าไม่มุ่งประทุษร้ายเขา จะมีทัดทานต่อต้านกันอยู่บ้างก็เพียงว่าติเพื่อก่อ เห็นว่าเพื่อนกันเพลียงพล้ำแล้วก็แนะนำให้ทรงไว้ซึ่งความดี ถ้าว่าคนนั้นถ้าเป็นคนที่เขาไม่ยอมรับนับถือเรา เขาไม่ยอมรับฟังคำแนะนำของเราทั้งๆที่เรามีความหวังดีเราก็ไม่แสดงความโกรธ อันนี้เราก็หันไปหากรุณาความสงสาร ว่าเป็นที่น่าเสียดาย ที่เราตั้งใจจะให้เขาดีแต่เขาดีไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอาศัยที่เขาเป็นทาสของกิเลสเกินไปจิตใจเขามีความอ่อนแอ ยอมให้กิเลสเป็นนายยอมให้กิเลสเสี่ยมสอนยอมให้กิเลสชักจูง น้อมไปในความชั่วจนยังโง่ไม่ขึ้น และอันดับที่สุดเราควรจะทำยังไง ก็วางใจเฉยในข้างอุเบกขา คิดว่าสิ่งที่ท่านผู้นี้อาการอย่างนี้เราแก้ไขไม่ได้ เพราะอาศัยปัจจัยเก่าคือความทุกข์ได้แก่ กิเลสเป็นเครื่องทับใจมีตัณหาเป็นต้น จึงเป็นเหตุให้เขาเป็นคนมีอารมณ์หนาอย่างนี้ไม่รู้เหตุไม่รู้ผลเราก็วางเฉยเสีย ไม่โกรธ แล้วก็ไม่เกลียด แล้วก็ไม่ได้สร้างความรัก คือหมายความว่าไม่ได้ยินดีด้วยกับที่เขาเลวไป เขาก็ทำความเลวนี่เขาต้องกระพบกับความเดือดร้อนสักวันหนึ่งข้างหน้า เรารู้ผลว่าผลของเขาจะเป็นอย่างนั้น แต่เราก็ไม่พยายามซ้ำเติมในใจ คิดไว้เสมอว่าถ้าโอกาสใดที่เราจะแนะนำเขาได้จะต้องสงเคราะห์เขาได้ เราก็พร้อมที่จะให้ทุกอย่าง เพื่อให้เขามีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอาการของเมตตาจิตเป็นปัจจัยให้ผูกมิตรสร้างความรัก แต่คนเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมาก ถ้ามีศัตรูมากเราก็มีความทุกข์มากมีความเร่าร้อนมาก นี่ว่าคำว่ามิตรก็ดีคำว่าศัตรูก็ดี คนรักก็ดีคนเกลียดไม่ดีจงอย่าให้มีในอารมณ์จิตของเรา อย่าไปถือว่าคนนั้นรักเราอย่าไปถือว่าคนนี้เกลียดเรา อาการที่เขาแสดงออกด้วยการต่างๆแสดงถึงความรักก็ดีแสดงถึงความเกลียดก็ดีถือว่าเป็นกฎธรรมดาของโลก ทั้งนี้เพราะอะไรเราก็ถือว่านินทาประสังสา ความมีการอาการนินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดาประจำโลก เราเกิดมาในโลกนี้เราหลีกหนีมันไม่ได้เพราะมันอยู่ประจำ เมื่อเราก้าวเข้ามาสู่บ้านมัน เมื่อเราก้าวเข้ามาสู่บ้านเขาเราจะไม่พบหน้าเขาได้ยังไง ในเมื่อการนินทาและสรรเสริญเป็นเจ้าของโลก ครองโลกอยู่ทั่วทุกทิศ นี่เราจะไปสถิตในสถานที่ใดก็ตามเราก็ต้องพบกับความนินทาและสรรเสริญ นี่เราก็ใจเราก็สบาย ในการที่เราแสดงความรักมีเมตตามันก็ไม่คลายตัว เราจะรักเขา เราจะเมตตาเขา เราจะถือว่าเขาเป็นมิตรอยู่เสมอทั้งๆที่เขาเป็นศัตรู แต่เราก็คิดว่าการที่เขาจะเป็นศัตรูกับเราก็เป็นเพราะว่าใจของเขามีความอ่อน ยอมให้กิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมครอบงำจิตจนเกินไป เพราะสิ่งทั้งสี่ประการนี้ไม่เคยนำใครไปในทางที่ดีมิได้ชักจูงไปในทางที่ชั่ว เมื่อตกไปในสภาพของที่ชั่วมันก็เป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุข เพราะกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมมันเป็นสื่อของวัฏฏะ ทำจิตให้จิตจิตให้วนอยู่ในวัฏฏะสงสารหาความสุขไม่ได้ นี่แล้วก็รู้ใจเขาเราก็ไม่โกรธแล้วก็ไม่เกลียดซะ แนะนำไม่ได้สอนไม่ได้เราก็เฉย แนะนำได้สอนได้แล้วก็ทำไปตามหน้าที่ของเรา แล้วเรามีจิตให้อภัยอยู่เป็นปกติอันนี้ท่านเรียกว่าอภัยทาน เห็นใครเขาทำความผิดแต่ว่าถ้าไม่เนื่องกับการปกครองของเรา ถ้าเนื่องกับการปกครองและการอยู่ร่วมถ้าเห็นก็ผิดระเบียบผิดวินัยเราต้องแนะนำเราต้องตักเตือน ให้เป็นไปตามกฎแห่งความดี ถ้าเราไม่แนะนำเราไม่ตักเตือนก็ชื่อว่าเราไม่รักเขา นี่เรารักเขาเราเตือนให้เขาทำความดีถ้าเตือนแล้วทำไม่ได้เป็นเหตุสุดวิสัย เราควรจะทำยังไงก็ลงพรหมทัณฑ์ คำว่าพรหมทัณฑ์ก็หมายความหลีกออกไปเสีย ไม่คบหาสมาคมด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเพราะว่าคนชั่ว ก็ไม่ต่างอะไรกับสุนัขเน่า สุนัขมันเป็นสัตว์อยู่แล้วมันเน่ามันก็เหม็น นี่ถ้าเราไปยุ่งกับคนชั่ว กลิ่นของความชั่วมันก็เข้ามาถึงตัว อารมณ์เราจะมีแต่ความเดือดร้อน ไม่ช้าการคบหาสมาคมนั่นสนิท ความเป็นมิตรกับคนชั่วไม่ช้าเราก็ชั่วไปด้วย พระพุทธเจ้ากล่าวว่าการคบชนเช่นใดก็ย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันชินกันอารมณ์มันชินมันสนิทกันอยู่เสมอเกาะกันทีละนิดเกาะกันทีละหน่อยในที่สุดเราก็ติดไปด้วย อย่างนั้นองค์เราจึงไม่ยอมจะเข้าไปเข้าไปใกล้สำหรับคนประเภทนั้น ให้เราไม่เข้าไปใกล้ไม่ใช่เราจะเกลียดเราให้อภัยในความชั่วของเขาแต่เราก็ถอยมาเสียห่าง ถ้าตัวถอยไม่ได้ก็เอาใจถอย คือไม่สนใจในจริยาแห่งความชั่วของเขาอันนี้เป็นตัวเมตตา เพราะความกรุณาความสงสาร ให้มันประจำใจอยู่ตลอดทุกเวลาไม่กัน คิดอยู่เสมอว่าเราจะมีความเราต้องการการสงเคราะห์คนและสัตว์ที่มีความทุกข์ <coughs> เจอทุกข์ด้วยวัตถุทุกข์ด้วยอารมณ์ก็ตาม ทุกข์ด้วยอารมณ์ก็หมายความว่าเขาหาทางตัดสินใจไม่ได้ ทุกข์ด้วยวัตถุก็วัตถุของเขาไม่มี ถ้าการอย่างนี้ปรากฏขึ้นถ้าสิ่งนั้นไม่เป็นเกิดไม่เป็นเหตุสุดวิสัยไม่เกินวิสัยของเราที่จะสงเคราะห์ได้เราพร้อมปฏิบัติพร้อมทำ อันนี้ก็ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเทวทัต ประกาศตัวเป็นศัตรูกับองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ตลอดเวลา พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงถือโกรธ กลับเคยตรัสกับพระทั้งหลายว่าเรามีความรักในพระราหุลซึ่งเป็นลูกชายของเราซึ่งเกิดจากพระนางพิมพาชั้นใด เราก็มีความรักในพระเทวทัตฉันนั้น ท่านองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาจึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณ แนะนำพระเทวทัตทุกอย่างจนพระเทวทัตได้ฌานสมาบัติฌานโลกีและได้ปัญญาสมาบัติ มีน้ำใจขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นศัตรูแต่พระองค์ก็ไม่ทรงถือ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ต้องการอย่างเดียวคือความสุขใจ ถ้าจิตของเรามีความเมตตากรุณาสงสารอาการใจของเรามันเย็น ซึ่งในอาการตรงกันข้ามกับเราประกาศกล่าวความเป็นศัตรูกับเขาเราก็มีแต่ความเร่าร้อน คนที่คิดว่าจะเป็นศัตรูกับคนอื่นบางทีคนที่เราจะประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาเขายังไม่รู้ เขาก็นอนหลับสบายกินสบายนั่งสบายอยู่สบาย ไม่มีกังวลใจไม่มีความเร่าร้อนแต่เราที่คิดว่าจะเป็นศัตรูกับเขาขึ้นมา ขณะใดนับตั้งแต่ขณะนั้นอาการเร่าร้อนเผาผลาญจิตหาความสุขไม่ได้ ถ้าอารมณ์ใจให้ไม่มีความสุขมีแต่ความกังวลกระวายมีความเดือดร้อน กลุ้มกินไม่ได้นอนไม่หลับ ฉะนั้นเราจึงคิดเป็นเสมอว่าจะมีกรุณาความสงสารในคนสัตว์ ในภาคพื้นของโลกนี้ให้สม่ำเสมอกัน ก็ถือตามคติเดิม ว่าถ้าช่วยเขาได้เราก็ช่วย ถ้าช่วยแล้วไม่เกิดผลใดๆเราก็ทรงอุเบกขาไว้ ไม่ใช่ว่าช่วยดักการจะช่วยจะเมตตากรุณานี่ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วย ว่าควรไม่ควรเพียงใด อย่างอุปการชีวก ไม่เลื่อมใสไม่เชื่อในพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าย่อมมีพรหมวิหารสี่ดียิ่งเลิศยิ่งกว่าเรา แต่ถึงกระนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงหลีกอุปการชีวกไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพูดเขาไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อเราก็ไม่พูดพูดแล้วมันเหนื่อยไม่เกิดผล เขาไม่เชื่อขืนไม่พูดอาการกลุ้มของเขาก็จะเกิดขึ้นไปช่วยเขาชั่วมากขึ้น เมื่ออาการกลุ้มของเขาเกิดขึ้นเขาก็จะต่อว่าต่อขานพูดย้อนมาในคำหยาบ วาจาที่ไม่ดีเราก็จะเกิดโทสะกลายเป็นโทษที่กันทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นถามว่าผู้คนผู้ใดที่เราไม่สามารถจะสงเคราะห์ได้ก็ไม่จำจะต้องสงเคราะห์ไม่ใช่เมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ต้องวิ่งไปช่วยเขาเสมอไป ในการจะช่วยจะเหลือก็ต้องดูกัน ดูกันไม่ควรหรือไม่ควรพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศโปรดคนทุกคน องค์สมเด็จพระทศพลทรงเลือกแล้วด้วยอำนาจพระพุทธญาณ ว่าคนนี้สงเคราะห์ได้ช่วยส่วนนี้สงเคราะห์ไม่ได้ไม่ช่วยถ้าช่วยมันไม่เกิดประโยชน์ นี่มาอารมณ์ใจอย่างหนึ่งคือมุตตาจิตอ่อนโยน ตัดอารมณ์อิจฉาริษยาของคนอื่นไปเสีย เห็นว่าเขาดีกว่าเรานี่เราจะไปนั่งอิจฉาเขา ในเมื่อเขาดีกว่าเราได้เราก็ต้องดีเสมอเขาได้ เพราะอะไรเพราะคนที่ดีกว่าเราน่ะเสียเปรียบเรา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาต้องค้นต้องคว้าแสวงหาความดีปฏิบัติความดีทำจิตให้ถูกต้อง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่แสวงหามา แต่ได้ว่าเมื่อเรามาทีหลังเห็นเขาดีแล้วก็ย่องย่องไปดูเพราะยินดีกับความดีของเขา ให้การพลอยยินดีนั้นเป็นอย่างนี้คือปฏิบัติในการลอกแบบ เขาทำอย่างไหนมันถึงจะดี เขาตั้งอารมณ์จิตแบบไหนมันถึงได้ดี เขาใช้วาจาแบบไหนมันถึงได้ดี เขาใช้กิริยาแบบไหนมันถึงจะดี เราก็นั่งลอกแบบกิริยาที่ลอกแบบเป็นของง่าย พยายามบังคับใจว่าความดีใดที่ปรากฏกับเขาได้ปฏิปทาใด เราจะนำมาปฏิปทานั้นมาปฏิบัติกับใจของเราให้สม่ำเสมอเขาจะได้มีความดีเหมือนเขา นี่ละบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับอุเบกขาไม่พูดเพราะพูดมาแล้ว เป็นอันว่าการที่จะแก้อารมณ์ของโทสะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะว่าจุดหนึ่งนี่เพียงแค่จุดเดียวนะ ต่อไปยังมีอีกคือกสิณ ให้ใช้เมตตาพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาประจำใจทุกขณะจิต อารมณ์ของท่านก็จะสถิตอยู่ในความเยือกเย็นพ้นจากอำนาจของโทสะ อรบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับการเวลาที่จะแนะนำวันนี้ก็หมดแล้วต่อนนี้ไป ขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา